บีบห่านเลยห้อง นี่ กินซี่ วางมือครับ นี่ครับพี่น้อง บีบห่านหลุด ทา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 ถูทาถูทาถูทาถู บุยรส ซี่โครงหมูอบ ได้แล้วครับมาเนี่ย ไปกินน้ำกัน ความนุ่มความเหนียว ความละมุนครับ เปื่อยในปากละมุนลิ้นครับต้องมาลองครับ หมูอบครัวแล้วแต่คิงซี่โครงหมูอบ พะนะ ซี่โครงหมูตุ๋น ครัวแล้วแต่คิง พะนะ ต้องตุ๋นไว้อีก40 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันใหม่ครับ ซี่โครงหมูอบหมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูอบ สูตรครัวแล้วแต่คิง พะนะ อู้ยเบิ่งสีพี่น้องมันแต่แซ่บแต่แซ่บพุ่นนะ เดี๋ยวเราไปซิมน้ำกันเบิ่งครับ ใกล้แล้วครับใกล้เวลาแล้วคนไปก่อนยานอันมันใหม่ แซ่บเก่าล่ะครัวแล้วแต่คิงเห็นหยังก็แซ่บว่าแต่อร่อย นี่พี่น้อง ใส่สามชั้นลงไปน้ำ จิ้มวาซาบิจังไหม ใส่ปากด้วยมันนะ กิมจิน้ำจังไหมครับ ครับ ว่าพอรู้เลย โอ้ยกินอย่างกระแทบ นี่ซิมนะครับซิม ทั้งวาซาบิทั้งกิมจิครับ กินกับหมูอบหมูตุ๋นมานะ อันสามชั้นนี่ใส่ไว้ซิมเลยครับ ถ้าซี่โครงไม่กินก็เขาเป็นว่า เอาเดี๋ยวคอยไปเบิ้งน้ำกันครับไปกินน้ำกันทำนี่ก่อนครับ ปิดไฟแล้วไปนะครับ ปิดไฟก่อนห่อนแล้ว คนมาเนี่ยคน ซี่โครงหมูอบ อบหม้อครับ คุณนะ ร่อนยันกระดูกเหลือแต่กระดูกก็มีครับมันร่อนออกครับเปื่อยดีครับ ละลายในปากเพิ่นว่า ต้องลองเด้อโอ้ยของซิมไหม ของซิม เอาตักใส่ไปซิม ใส่หอยเห็ดหอมมื้อนี้ครับ เห็ดหอม จะหอมบ่หอม หลุดไปแล้วหลุดออกเหลือแต่กระดูกในหม้อมันเจ้าของตักกินมาเลย อันนี้ซิมเด้ออันนี้ตักไปซิมก่อนอันนี้ที่ข้าหม้อไว้ครับ ก็สิถ่าเจ้านายกลับมาแต่ไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้บ่ได้ไปครับให้เจ้านายไปครับ เจ้าของอยู่บ้านครับ อ้าว เดี๋ยวมาซิมเหมือนกันเอามาซิมเหมือนกันนะพี่น้องนะ ให้ซิมอย่างก่อนเอา ซิมซี่โครงนี่นะที่มันหลุดมานี่เอามา ซิมนำกัน จำวาซาบิบับปูนแล้วผมอ่ะ หินมาเนาะ เหมือนกัน หินมาเนาะนะครับ แซ่บดี นี่ครับ กิมจิตาม แซ่บแซ่บ ลองเห็ดหอมครับ เห็ดหอม หอมปะ นี่ครับ แซ่บครับหวานกลมกล่อมพอดี เห็ดประมาณ ตั้งแต่3 โมงตั้งแต่2 โมงครึ่งครับจน4 โมงได้กินครับเนี่ย เอาไปกินนำกันครับพี่น้อง ไป มาครับบัดนี้ ซิมกันเบิ่ง ซิมเห็ดหอมมันก็นะมันแซ่บป่ะหนอ นี่ครับ อบหอนเห็ดหอมตุนหอนเห็ดหอมเพิ่นว่า นี่ครับซี่โครงมันนุ่มร่อน ละมุนครับ มึง จะละลายในปาก แซ่บครับ เฮ้ยของเขาแซ่บอีหลี เฮ็ดเองกินเอง ดีครับ บ่เชื่อแล้วมาลองครับ ครัวแล้วแต่คิงครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี <coughs> นี่ครับ ซี่โครงร่อนออกจากกระดูกมาแล้วครับ กิมจินำก้น จ้ำวาซาบิกิมจิอีกครับ เข้ากันขนาด มันบ่หินพะนะ มันบ่หินเท่ากับวาซาบิมันใส่ วาซาบิหลอดนะครับ มา บัดนี้ จ้ำคำใหญ่ๆ นะ วาซาบินะ ตวยใส่โลด เป็นไง นี่ครับ แซ่บ มาครับพี่น้อง บัดนี้ลองซี่โครงมื้อนี้ ซี่โครงเด้อ บัดนี้เด้อ จ้ำโลด อื้อหือ หินดีเลยครับ ซี่โครงหมูตุ๋นพะนะ นำมันลงไป เออ วาซาบิของแท้ครับ หินดีแท้ แท้บู แต่ว่ามันหินแท้ง ทำมันไป ของมัก แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย เห็นไหม บีบหวดนู้นนะ หลุดร่อนดีแท้ เฮียเหรอ ใช่ครับ เฮียใส่ เฮียใส่ นำต่อให้ครับ เฮาสายกินเฮ็ดกินเองครับ แซ่บครับ ตอนสุดท้ายครับ บีบห่าเลยเฮา นี่ กินซี่ ระวังมือครับ นี่ครับพี่น้อง บีบห่ามันหลุด ทา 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 ทาถู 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 บุยโลด กับให้มันตะเกียบ กิมจีงวยซะหลด แซ่บครับ เมื่อไหร่อิ่มแล้วครับอันนี้ พอกันไหมคลิปหน้าด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยเด้อครับครัวแล้วแต่คิง Channel ทางช่อง YouTube ครับ เบิ้งมาเบิ้งผมก็เทศลงอยู่นี่แหละครับถ้ามีงบประมาณในการซื้อวัตถุดิบ อาจจะเงียบหายไปโดนแน่เพราะโควิดครับ วัตถุดิบอาจจะ ไม่ค่อยมี หรือมีก็ไม่มีเงินซื้อสินะ เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ
สวัสดีครับ
เอาซ้ำนี่แหละครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้แล้ว